สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเคลียร์กันชัดๆนะคะ ว่าผมร่วงแบบไหนเป็นผมร่วงปกติ หรือว่าผมร่วงที่ต้องรักษานะคะ จริงๆแล้วถ้าเผื่อผมร่วงเนี่ยเป็นเรื่องปกติสำหรับเราทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกกังวลว่าตอนนี้ผมเราร่วงมากกว่าปกติหรือเปล่าเรามาฟังคลิปนี้กันค่ะ ปกติผมของเราเนี่ยสามารถที่จะร่วงได้ 100-150 เส้นต่อวันเลยนะคะ โดยที่ผมของเราก็จะมีวงจรของผมหรือเรียกว่า hair cycle ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ระยะด้วยกันค่ะ ก็คือ anagen หรือระยะเจริญเติบโตก็คือผมจะงอกหรือว่ายืดยาวออกมา catagen คือระยะพักคือหยุดเจริญเติบโตนะคะ และ telogen ก็คือระยะหยุดสร้างแล้วก็ร่วงออกไปนะคะ ผมแต่ละเส้นบนศีรษะของเราก็จะมีระยะต่างๆเนี้ยไม่เหมือนกันเลย แล้วก็จะร่วงออกเป็นปกติของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่ามันร่วงมากกว่าปกติเนี่ยก็คือถ้านับก็คือเกิน 150 เส้น หรือมีอาการดังกล่าวต่อไปนี้ค่ะ 1ก็คือผมร่วงอ่ะเห็นหนังศีรษะเป็นแผ่นๆชัดเจน หรือว่าเห็นตัวแสกกลางเริ่มเยอะขึ้นนะคะ 2ก็คือผมร่วงเป็นวงๆหรือเรียกว่าผมร่วงเป็นหย่อมนั่นเองนะคะ 3ก็คือมีสะเก็ดหรือว่ามีการลอกที่หนังศีรษะร่วมด้วยนะคะ 4ก็คือหวีผมหรือว่าสางผมแล้วผมออกมาเป็นกำๆแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าเยอะกว่าปกติอาจจะต้องเข้ามาปรึกษาหมอค่ะ ผมขาดกับผมร่วงต่างกันยังไงนะคะ คนก็จะสงสัยนะคะ คือผมร่วงเนี่ยก็คือผมที่มันร่วงออกมาทั้งเส้นนะคะ มีรากผมออกมาด้วย ส่วนผมขาดเนี่ยก็คือเป็นการขาดตรงแกนกลางตรงกลางนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ สมมุติถ้าเราดูผมเราที่มันร่วงออกมานะคะ แล้วลองจับตรงผมดูเนี่ยตรงปลายผมถ้ามีตุ่มขาวๆเนี่ยก็คือรากผมค่ะ แปลว่าผมมันร่วงออกมาทั้งเส้น ส่วนผมขาดเนี่ยก็คือมันจะไม่มีตัวรากผมอยู่หรือว่าจับแล้วมันก็ขาดเลย หรือว่าถ้าเราเอามาส่องกล้องนะคะ ชัดๆเราก็จะเห็นเลยว่าผมอาจจะขาดเป็นแนวตรง หรือว่าเป็นขาดเป็นแบบเหมือนฝอยๆ อันนี้ก็คือผมขาดนั่นเองทำไมเราต้องรู้ว่ามันแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าผมขาดเนี่ยมันก็จะมีสาเหตุของการเกิดได้แตกต่างกันส่วนใหญ่แล้วนะคะหนึ่งก็อาจจะเกิดจากพวกเคมีที่เราทำนี่แหละค่ะทำให้เส้นผมเนี่ยมันเปราะแล้วก็ขาดออกไปนะคะ อันที่2นะคะก็คือเกิดจากความร้อนค่ะ ความร้อนเองก็ทำให้ตัวแกนผมมันอ่อนแอค่ะ แล้วก็ขาดออกคิดเสมือนว่าเชือกเนี่ยโดนความร้อนมากๆมันก็หลุดออกหรือว่าขาดออกได้เช่นเดียวกันนะคะ3ก็คือการพวกขาดสารอาหารบางอย่างค่ะ การที่ทานอาหารไม่เพียงพอก็ทำให้ตัวเคราตินหรือว่าตัวแกนกลางของผมเนี่ยมันไม่ดีก็ทำให้ขาดได้เหมือนกันนะคะ4คือการแบบหวีผมแรงๆนะคะ ตอนที่ผมเปียกเนี่ยค่ะก็ทำให้ผมเราขาดออกได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเรามีผมขาดเยอะเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ 1ก็ต้องดูแลผมให้แข็งแรงค่ะ เลือกแชมพูที่อ่อนโยนนะคะ หลีกเลี่ยงความร้อนกับผมค่ะ พยายามใช้ไดร์ที่ไม่มีความร้อนนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการหนีบการทำเคมีกับผมไปก่อนบำรุงผมบ้างค่ะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ กลุ่มวิตามินนะคะ เช่นไบโอตินกับซิงค์นะคะ หรือว่าอาหารพวกกลุ่มโปรตีนก็ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ สรุปแล้วผมร่วงกับผมขาดไม่เหมือนกัน แยกได้ก็ทำให้แยกสาเหตุได้ แล้วก็หาแนวทางการรักษาได้นะคะ สาเหตุนะคะที่พบบ่อยสำหรับผมร่วงนะคะ อันดับแรกค่ะก็คือพันธุกรรมค่ะ พอผมเราอายุมากขึ้นนะคะ ผมเราอาจจะมีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดอาการร่วงแล้วก็บางได้เหมือนกันค่ะ2นะคะก็คือเป็นภาวะผมผลัด เช่นหลังจากเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ หรือว่าหลังจากคลอดบุตรพวกนี้ก็ทำให้เกิดอาการผมร่วงได้ ซึ่งพวกนี้เดี๋ยวก็จะหายเอง3ก็คือเป็นภาวะผมร่วงเป็นหย่อมที่เป็นวงๆนะคะ พวกนี้ก็เจอได้บ้างซึ่งต้องได้รับการตรวจ แล้วก็มีการรักษาด้วยนะคะ4ก็คือพวกขาดสารอาหารค่ะ บางทีเราทานอาหารไม่ถึงนะคะ หรือมีการขาดพวกกลุ่มวิตามินดีค่ะ หรือว่าทานโปรตีนน้อย หรือกลุ่มที่เป็นมังสวิรัติก็จะทำให้เกิดการขาดสารอาหาร ผมก็ร่วงตามมาได้เหมือนกันนะคะ ความเครียดก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดผมร่วงได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะสำหรับการรักษาเรื่องผมร่วงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุค่ะ เช่นถ้าเป็นผมร่วงหลังจากที่เราไม่สบายหรือว่าเป็นหลังจากคลอดบุตรเนี่ย พวกนี้ก็หายเองได้นะคะ2ก็คือถ้าเป็นผมร่วงหรือผมบางจากกรรมพันธุ์ อันนี้ก็ควรจะต้องเริ่มการรักษาไม่ว่าจะเป็นการใช้กลุ่มไฟเนสไตรด์ในคุณผู้ชาย หรือว่ากลุ่มการใช้มอนอกซิดิลในคุณผู้หญิงค่ะ หมอสรุปให้เลยนะคะว่าถ้าสมมติผมเราร่วงมากกว่าปกติ เช่นมากกว่า 100 เส้นถึง 150 เส้นต่อวัน หรือว่าร่วงเป็นกำๆหรือร่วงเป็นวงๆ อันนี้ถือว่าผิดปกติแล้วควรเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ